คุณผู้ชมคะเมื่อ1เดือนก่อนกลุ่มชาวบ้าน 39 คนเชื้อสายกะเหรี่ยงค่ะถูกนำตัวขึ้นศาลฟังการพิจารณาคดีข้อกล่าวหาว่าครอบครองไม้แปรรูปค่ะในจำนวนนี้ 23 คนถูกศาลตัดสินให้จำคุกคนละ 2-7 ปีและอีก 13 คนศาลให้รอลงอาญา แต่ต้องไปรายงานความประพฤตินะคะคุณภูมิพัฒน์บุญเลี้ยงย้อนกลับไปดูที่มาที่ไปของคดีนี้ที่ชาวบ้านส่วนใหญ่แม้จะยอมรับว่าได้ครอบครองไม้สักแปรรูปแต่ก็ไม่ได้เป็นคนอยู่เบื้องหลังขบวนการลักลอบตัดไม้ค่ะ
ชาวกะเหรี่ยงบ้านทุ่งป่าคาร่วมกับสวดมนต์อ้อนวอนต่อพระเจ้าขอให้ผู้ที่อยู่ในเรือนจำแม่เสรียงได้รับอิสรภาพในเร็ววัน แต่บางคนกังวลว่าสังคมจะพิพากษาพวกเขาให้เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้าไม้สาละวิน 29 ตุลาคมศาลจังหวัดแม่เสรียงอ่านคำพิพากษาคดีกรณีชาวบ้านทุ่งป่าคาตำบลแม่ลาหลวงอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน 39 คนมีไม้หวงห้ามไว้ในครอบครอง ศาลมีคำตัดสินให้ชาวบ้าน 24 คนต้องโทษจำคุก 1-7 ปีไม่รอลงอาญา อีก 15 คนให้จ่ายค่าปรับตามจำนวนไม้ที่ครอบครอง แต่ในจำนวนของชาวกะเหรี่ยงที่ถูกดำเนินคดีมี 2 คนเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวก่อนศาลจะมีคำตัดสิน
ปกติเขาก็แบบไม่เห็นเครียดอะไรเขาก็ไปทำงานทำสวนทำไร่ปกติ แล้วก็เจอคดีนี้ขึ้นมาเขาก็แบบอาการหนักเลยค่ะ แล้วก็ไปตอนแรกก็แบบหมอนัดวันที่8ก็ไม่ได้ไปตามนัด ก็ต้องไปติดคุกก่อน
แซวาต้นตระกูลเงินป่วยด้วยโรคมะเร็งทางเดินอาหารแต่ที่ผ่านมายังไม่แสดงอาการ หลังจากต้องคดีมีไม้หวงห้ามไว้ในครอบครองและต้องหาเงินประกันตัวมากถึง 250,000 บาท เพียง 20 วันแซวาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแม่เสรียง มีเพียงความกังวลสุดท้ายที่สมาชิกในครอบครัวรับรู้ร่วมกัน
ถ้าพ่อตายแล้วจะพ้นทุกข์ไหมเขาบอกอย่างนี้ลูกหลานจะต้องติดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าน่าจะพ้นพ่อบอกนี้ แต่เขาก็ไม่พูดอะไรต่อเพราะว่าเขาพูดตอนใกล้ตายแล้วเขาพูดไม่ได้แล้วค่ะ
4 พฤษภาคมเจ้าหน้าที่สนที่กำลังระหว่างตำรวจทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เข้าตรวจค้นผู้ค้าไม้เถื่อนในหมู่บ้านทุ่งปากคาตำบลแม่ลาหลวงอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้ที่ตกเป็นเป้าหมายได้พาดพิงว่า ถ้าจะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมดก็ต้องดำเนินคดีกับชาวบ้านด้วย เพราะแทบทุกบ้านมีไม้หวงห้ามไว้ในครอบครองเช่นกัน ชาวบ้านส่วนใหญ่ยืนยันว่าพวกเขามีไม้ไว้ปลูกบ้านเท่านั้นและไม่มีส่วนรู้เห็นกับกระบวนการค้าไม้ ปัจจุบันชาวบ้านอีก 19 รายยังอยู่ในเรือนจำแม่เสลียง ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังประสานกรมคุ้มครองสิทธิ์เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือ
ในส่วนของผู้ต้องขังคดีไม้ที่ว่าเหลืออีก19คนเนี่ยตอนนี้กรมคุ้มครองสิทธิ์ยื่นมือเข้ามาแล้ว ทีนี้เขาก็เอาข้อมูลของ คุ้มครองสิทธิ์ไปเขาก็ต้องเอาไปเข้าที่ประชุมใหญ่ของกระทรวง ถ้าที่ประชุมบอกว่าอนุมัติในวงเงินที่ว่าศาลเขาตั้งวงเงินไว้เนี่ย เขาจะมีเงินมา แล้วมาประสานที่ศาล
การประชุมเพื่อหาทางออกเรื่องที่ดินทรัพยากรป่าไม้ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตัวแทนชาวบ้านทุ่งป่าคาที่เข้าร่วมตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการหาทางออกแบบภาพรวมเท่านั้น แต่ยังไม่เห็นรายละเอียดที่เป็นรูปธรรม
รู้สึกว่า ในความคิดของผมนะครับแต่ไปเชียงใหม่ครั้งนี้ก็คือผมรู้สึกว่า มีทางออกครับผมเมื่อว่ามีทางออกก็คือทางหน่วยงานรัฐหลายหน่วยงานก็คือสนใจครับสนใจก็คือที่จะเข้า ยื่นมือประมาณนี้ครับแต่ แค่ ความร่วมมือแต่ยังไม่ได้ชัดเจน
กรณีชาวบ้านทุ่งป่าคามีไม้หวงห้ามไว้ในครอบครอง โทษจำคุกและวงเงินประกันขึ้นอยู่กับจำนวนไม้สักที่มีไว้ตามพระราชบัญญัติป่าไม้ 2484 ชาวบ้านส่วนหนึ่งยืนยันว่าจำนวนไม้สักที่ยึดไปกว่า 800 ท่อนตามที่เจ้าหน้าที่ทำรายงานไว้ แท้จริงแล้วมีเพียงกว่า 200 ท่อนเท่านั้นที่พวกเขาประเมินด้วยสายตา ภูมิพัฒน์บุญเลี้ยง ThaiPBS รายงาน